โอเค <coughs> ก่อนอื่นก็สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะฮะ <laughs> พบกับผมนายธีนะฮะในเกม Minecraft Pocket Edition หรือ Minecraft Bedrock นั่นเอง ก็ ห่างหายกันไปเกือบ หลายวันเลยสำหรับเกม Minecraft ที่จริงจะพูดยังไงดีล่ะ ส่วนใหญ่เราเล่นเกมพวกเอาชีวิตรอดเก่งกว่า ดังนั้นถ้าเกิด RV อะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ลงนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ <laughs> ส่วนใหญ่เป็นเกมพวกนี้มากกว่า ก็ วันนี้ฝนตก เราก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไร เราก็เลยมาถ่ายคลิปเกม ที่จริงแถวบ้านเรามีงาน เราก็เลย ไม่สามารถถ่ายเกมได้ โอเค วางบล็อกก่อน ก็ ร้อนเหมือนเดิม ขนาดฝนตกแล้วยังร้อนเหมือนเดิม ตอนนี้เราอยู่ที่ แมป เดิมเรานั่นแหละ แต่เราทาง ไถตรงภูเขาส่วนตรงนี้ออกนิดนึง ไม่นิดแหละ เยอะเลย บริเวณเนี้ยที่มันเป็นช่วงของหินอะเดินทางออกไป แล้วก็สร้างบ้านในไลฟ์ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววัน EP นี้เราจะเขาเรียกว่าอะไร จะทำประตูไปนรกแล้วก็ไปขยายพันธุ์ NPC เพิ่ม เพราะผมคิดว่า ตอนเนี้ยอยากจะเพิ่มประชากร NPC ให้เยอะที่สุดเพื่อจะ เขาเรียกว่านะ เพื่อจะทำฟาร์ม iron golem แล้วก็อีกอย่างคืออันเนี้ย ถ้าเกิดจะไปเอา NPC จากจุดนู้น จุดนู้น จุดนู้น แล้วก็จุดนู้น แล้วก็นู่น <laughs> ก็คงแบบพยายามเกิน ก็ไม่คิดจะใช้เสียเวลาตรงนั้นไปลากมา คิดว่าน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะขยายพันธุ์เอาตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างคือตอนเนี้ยที่ผมทำอยู่นี่คือถมพื้นที่ให้มันกว้างขึ้น ก็คือทางภูเขาแล้วก็ถมพื้นที่เพิ่ม ที่จริงไม่อยากถมเลย แต่ก็ทำไปแล้วก็ทำ เชียฟ้าร้อง <laughs> คือฟ้าร้อง แบบอันนี้คือแบบฝนตกฟ้าร้องดูดีมาก คือถ้าใครได้ยินเสียงฟ้าร้องนี่คือแบบโอ้โหสุดจริง หรือได้ยิน ผมก็ไม่รู้สิ เนี่ยมันร้องดังมากอะดูดิ <laughs> ถ่ายคลิปถูกเวลาไหมนี่กู แต่ก็ถ่ายแล้วถ่ายเลยอะให้มันจบ ก็ diamond เราได้มาจากในไลฟ์ใครที่ไปดูไลฟ์อยู่ก็น่าจะเห็นว่าผมไปขุด diamond แล้วก็เจอกรง spawn ส่วนกรง spawn ผมก็ไปนั่งทำฟาร์มเล็กๆ เอาแบบเอาไว้ปั๊มเวลเล่น ก็ทำไว้แล้ว ก็สำหรับใครที่ อยากเห็นกรง spawn เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวพาไปดู เพราะผมทำเป็นฟาร์มไว้แล้ว แต่มันไม่เรียกว่าฟาร์มหรอก มันไม่เรียกฟาร์มด้วยซ้ำไป มันเรียกว่าจุดฆ่าเฉยๆโอเค เดี๋ยวขอถมดินแป๊บหนึ่งไม่นาน
ดินเนี่ยเราเอามาจากทางพื้นที่หลายจุดเลยตั้งแต่ในหมู่บ้าน เดี๋ยว EP นี้เราจะไปนรกก่อนแล้วค่อยไปขยายพันธุ์หมู่บ้าน NPC ไม่เรียกว่าขยายหรอกน่าจะว่าไปยืน AFK เพื่อให้มันเพิ่มประชากรมากกว่าแต่ตอนนี้ฝังดินก่อนถมพื้นก่อนถมพื้นก่อนถมที่ถมดินก่อน คือตอนนี้บ้านเราคานเล็กมากก็เลยว่าจะทำฟาร์มในรอบนี้แหละเฮ้ยแต่เราก็ต้องใช้ hopper ว่ะเฮ้ยเพิ่มประชากรก่อนแล้วค่อยขุดเหมืองเพิ่มประชากรก่อนแล้วค่อยขุดเหมืองเรา ถม ใน EP นี้คิดว่าจะ ไปนรกนั่นแหละไปนรกก่อนแล้วค่อยไปเพิ่มประชากรหมู่บ้าน NPC ไปเพิ่มชาว NPC เพิ่มขึ้นเดี๋ยวค่อยมาถมทีหลังละ
ส่วนตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไร แล้วก็บ้านหลังนี้ เอาเตียงออกไปแล้ว ผมเอาเตียงไปนอนอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น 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 แล้วก็ไปเลี้ยงหมามาด้วย <laughs> แล้วก็นู่นมีฟาร์มสัตว์แล้ว เราเลี้ยงสัตว์เพิ่ม เพราะเห็นว่าพื้นที่ว่างดี ก็เลย จับสัตว์มาเลี้ยง โอเค ก็ผมตกแต่งอะไรนิดหน่อยในบ้านด้วย ก็ทำเป็นเก้าอี้ แล้วก็เอาโคมไฟมาตั้งไว้ ตั้งไว้ ตั้งไว้อย่างเงี้ย โอเค ก็เราเตรียมอะไรไป ถ้าจะไปเอา อันนี้เราก็แค่ไปเอา อันนี้มั้งเขาเรียกว่าอะไรเพชรเพื่อไปทำที่ขุด โอเค นะได้เพชรมาละ เตรียมพร้อมทุกอย่างอะใน EP นี้เพื่อจะไปนรกจริงๆอ่ะโต๊ะคราฟอยู่ไหนวะ โต๊ะคราฟอยู่ไหน <laughs> โต๊ะคราฟ ไม่มีคราฟใหม่ก็ได้ เป็นคนที่คราฟโต๊ะคราฟได้สิ้นเปลืองมาก แล้วก็ไปโยนทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้ เอาไว้นี่แล้วกัน ปากแปะ โอเค ได้มาละ ในนี้มีอะไรไหมไม่มีเหรอ อาชีพเก็บของกินไว้กับตัวเยอะๆ ไอ้นี่ไอ้พวกนี้ผมเตรียมเอาไว้ถางพื้นที่เลย <laughs> จัดของก่อน จัดของก่อน โอเค เรียบร้อย ถ้ายินเสียงพัดลมขออภัยนะ มันร้อน ถึงฝนตกแล้วยังร้อนอะตรงๆตอนนี้ ปัก เดี๋ยวผมจะขยายทอดเพิ่มอยู่ ใช่ เป็นไงทางภูเขา <laughs> เดี๋ยวภูเขาลูกนี้จะหายไปในอีกสัก EP นึง ถ้าเกิดผมหายไปไม่นานไม่ต้องห่วงนะ ไอ้ภูเขาลูกนี้จะหายไป <laughs> ถ้าผมไม่อยู่ เอาตรงๆ ภูเขาลูกนี้จะหายไป เพราะมันเกะกะ เราจะเดินลัดเอาอะเพื่อไปหมู่บ้านอะประมาณนั้นแหละ แต่ตอนนี้เรายังไม่ไปหมู่บ้านหรอก เราจะมาเอา obsidian แล้วทำประตูนรก ฮะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ ฟุบ วี่ หลวง วี่ ปุ๊บ โอเค ต่อไปเราอุดก่อน อุดให้มีน้ำไหล อุด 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 เรียบร้อย จริงมาขุดนี่ก็ได้นะ ขุดไหนดี ขุดนี่แล้วกัน อ๋อ ขุดไหน ขุดนี่ ขุดนี่แหละ โอเค ชักอยากจะได้แบบที่ขุดรัวแล้วสิ อยากได้แบบเร่งสปีดการขุดนะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมขุดครบแล้วกัน ดูท่าทางมันจะนาน โอเค กลับต่อเลยดีกว่า <laughs> กลับต่อเลยดีกว่า หลังจากขุดเสร็จแล้วไป เราเตรียมตัวไป นรกกันเลยดีกว่า ทำไมไม่ขึ้น โอเค ปีนขึ้นละ เดี๋ยวเหล็กตรงแถวนี้เราค่อยมาขุดรอบนอกเอาแล้วกัน โอ้ยเฮ้ยตัวผมเป็นคนที่ปีนน้ำไม่ค่อยเก่ง โคตรเศร้าเลย โอเค เสียงพัดลมดังกว่าเสียงคนพูดคอไปนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าเสียงผมเสียงเบากว่าพัดลมอีกตอนนี้ โอเค ไป let's go ที่จริงอยากปิด อุ้ยเหี้ยเกือบร่วง ที่จริงอยากเขาเรียกว่านะ อยากปิดพัดลมเล่นมากเลย แต่มันร้อนอะทุกคน อยากเปิดแอร์มา แต่ก็ไม่มีแอร์ เศร้า เราจะเอาประตูนรกไปไว้ไหนดี ตึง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  เอาไว้นี่แล้วกัน นี่เลย แถวบ้านเราเลย ในบ้าน เอาให้มันดูสวยงาม ไม่ใช่ข้างบ้าน ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ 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 อ้าว 1 2 3 4 5 6 ขาดอีกสูง <laughs> ตัดไปเอาอีกก่อนแล้วกัน รอแป๊บทุกคน โอเค กลับมาต่อเลยดีกว่า <laughs> โคตรเศร้า ลืมว่ามันต้องใช้กี่อัน โอเค หลังจากนั้นก็ปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้วประตูนรก แล้วไฟแช็กล่ะ flint ล่ะ เอ้า ทำไม skin เราไม่เปลี่ยน เอ้า what ฮัลโหล skin ไม่เปลี่ยน เอาธนูไปด้วย ธนูเป็น ธนู buff นะ ธนู enchant ที่ตีตอน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนทำฟาร์ม เอ้ย ตอนทำฟาร์มตกปลา โอเค เดี๋ยวขอเวลาสักครู่จัดของก่อน โอเค เก็บที่ขุด diamond ไว้ เราจะเอาไปแค่ของกระหลัวกระหลัวเพื่อจะไปตั้งฐานไว้ก่อน แค่นี้พอแล้วล่ะผมว่า โอเค เหล็กมาก้อนหนึ่ง ไปหาเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวก่อนไปหาเราต้องเอาที่อันนี้ไปด้วย เดี๋ยววะ ที่ขุด ดินไปด้วย เพื่ออะไร เพื่อไอเนี่ย อะไรนะ flint ที่ขุด flint เอ้ย ที่ flint มันเราไม่มี ที่ขุด เขาเรียกว่าอะไรวะ flint เราไม่มีนี่ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร มีเป็นผง แล้วมัน flint กูอยู่ไหนวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหน ฮัลโหล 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 ไม่มี เลยเว้ย ทีนี้ล่ะ โย อันโย อันโย ไม่มี มันไปไหนหมดวะ <laughs> ไม่ได้ไปหมดวะ ไปไหนหมด โอ๊ย skin เราไม่โหลดอะ ทำไมวะงง ไม่มี อันนี้ไงไม่ต้องขุดแล้วไปเปลี่ยนดาบได้กันเอาเก็บเอาเนื้อมาเอากินมา ดูดี ทำฟิน เดี๋ยว อะไรเนี่ย ยังเศร้าเลยกดผิด เดี๋ยวไปเปลี่ยน skin ก่อน โอเคกลับมาต่อกันเลยดีกว่า <laughs> โคตรเศร้าเลยอยู่ๆก็กดไปซื้อไออยู่ๆก็กดไป craft เฉย แล้ว craft ผิดอันด้วย ตั้งใจตั้งใจ ใจตั้งใจ ตั้งใจ craft ผิด เศร้า เอาธนูไปเตรียมด้วย ผมเคยไปสร้างแบบคัดลอกก่อนหน้านี้หนึ่ง คลิปเพื่อจะไปเล่นกับเพื่อน แล้วมันก็คัดลอกไปเจอแต่พื้นที่เหี้ยๆมากดังนั้นเราก็จะเตรียมตัวไว้ดีๆเฮ้ยก่อนอื่นเลยธนูบัก อ้าวหายบักเดียวมันบักมันหายอ่ะทำไมวะ ไม่เข้าใจ กดก่อน ฉันเกลียดตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเฮียเฮียเฮียเสียงเสียงเสียง นี่ยิงไม่โดน เฮ้ย ได้เด้อนี่ตายแล้ว อ่าฮะ เดี๋ยว ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อน อะชุบ เรียบร้อย ชุบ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  เราอยู่เขตอะไรก็ไม่รู้นะผมจำชื่อเขตไม่ได้แต่เนี่ยผมมากับเพื่อนแล้วรอบนึง ไปเจออะไรหลายอย่างอยู่ ที่จริงอ่ะผมคัดลอก map ไว้แล้วเล่นกับเพื่อนอยู่อีก map หนึ่งแล้ว map นั้นเป็น map ที่ทดสอบมากทดสอบแต่ละที่มาที่ผมไป บางจุดที่ผมโอ้เหี้ยร้อน บางจุดที่ผมรู้ว่ามันคืออะไรผม จะบอกเลยว่ามันมีอะไรบ้าง คือตรงไหนอะตรงลงไปตรงนี้จะเจอปราสาทของพี่ซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่พี่ซอมบี้เขาเรียกว่าอะไรตัวคล้ายๆซอมบี้ pigman ประมาณนั้นแหละ ไอ้ตัวนั้นตีโคตรแรงเลยดังนั้นผมจะเอาธนูไปยิงมัน แต่ตอนเนี้ย เราจัดการอันนี้ก่อน จัดการพื้นที่ก่อน เดี๋ยวขัดใจตรงที่มันไม่มีธนูขึ้นนี่แหละ มันเป็นเพราะอะไรวะ โอเค เรียบร้อย ขึ้นรูปก่อนขึ้นรูป โอเค จึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บโอ้ยเฮียอยู่บนหัวกูเลยโอ้เชี่ย เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ในการมาขุดพวกนี้เพิ่มอยู่ ที่ผมฆ่ามันนี่เพราะเกะกะเนี่ย ไม่มีอย่างอื่นเลยโอเค ต่อไปต่อไปต่อไป อุดรูอุดรู เดี๋ยวเราเดินโง่ตกลาวา โอเคเรียบร้อย สบาย ต่อไปก็ตั้งฐาน โต๊ะครับ แล้วก็ อันนี้ ก็เรียกว่าอะไร กล่อง เรียบร้อย โอเค ที่ผมตั้งใจจะทำคือตอนเนี้ย คืออะไรนะ บอกตั้งแต่รอบเช้าแล้วเอ้ยบอกตั้งแต่รอบแรกแล้วคือเราจะ มาแค่สำรวจเฉยๆสำรวจนิดหน่อยที่จริงผมสำรวจไปแล้วแต่ผมก็ยังอยากให้ทุกคนเห็นอยู่ว่ามันมีอะไรบ้าง อะไรวะงงกับตัวเอง ขุดก่อนขุดก่อนคือผมมาสำรวจกับเพื่อนรอบหนึ่งคือเปิดแมปคัดลอกแมปไว้แล้วเดินไปสำรวจกับเพื่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็ไปพบกับ ปราสาท pig ซอมบี้ pig แมว pigman ไหมวะ pig ไม่ใช่ pigman สิตัวซอมบี้หมูอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ตัวอะไรก็ช่าง <laughs> ไม่รู้ตัวอะไรก็ช่างแต่โคตรอันตรายดังนั้นก็ระวังด้วย นี่ piglin piglin นั่นแหละ pigman <laughs> ไปเจอ piglin มา ที่จริง EP นี้เรากะจะไม่ได้มาแค่ จะขยายหมู่บ้านนะ จะทำอย่างอื่นเพิ่มอยู่แต่ด้วยเวลาที่จำกัดน่าจะทำได้แค่บางอย่าง โอเค ตอนเล่นกับเพื่อนไม่เห็นทำประตูทางเดินอย่างนี้เลยวะ มีแต่โดดลง โอเค ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ชืบอะชืบอะชืบ อะชืบเรียบร้อย โอเค โอเคโอเคโอเค จุบ จุบจุบ จุบอุ้ยเหี้ย แหม แหม มันมา อย่าขึ้นมา อันตรายพวกนี้ ไปยังไปแล้ว โอเค อันตรายอันตราย อะไรอะไรเจ้าพวกนี้อันตรายจริงๆเลยนะ โอเค ต่อไปต่อไปต่อไป วางบล็อกโอเคเรียบร้อยเราจะไปทางนู้นเพื่อไปเอาทอง โอเคก่อนอื่นเราต้องตั้งสมาธิเพราะหลังจากนี้เราจะเจออะไรที่มันแข็งแกร่งมาก เอ๊ะอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอุ๊ยอะไรเอ่ย มันคืออะไร โอเค คือตรงเนี้ยผมมาแค่เจอปราสาทแล้วผมไม่สนใจอะไรเดินเล่นกับเพื่อนในปราสาทต่อ ดังนั้นคลิปนี้เราได้มารู้กันว่าในปราสาท แถวนี้มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นขอเก็บไปด้วยจะได้ทำวงจร อ่าฮะ อ่าฮะ อุ้ยเกือบร่วง ตอนนี้ ตัดทางไว้ก่อนเผื่อมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ โอเค จะทำไว้ก่อนเลยฮะตอนนี้เผื่อพวกมันแบบโผล่มาจากทางไหนก็ไม่รู้แล้วเราโดน จ้วงทีเดียวแตก ตอนนี้เราต้องเป็นแอโร่ เอาอยู่ไหนอะ ที่ขุดก็หมดละจบแล้ว อุ้ย ยิงจากไหนวะ เรียบร้อย เราต้องหาทางลงเองละ อุ้ยพูดถึงทางโอ้ยไม่ ไม่นะไม่ กล่องอยู่ไหนเมื่อกี้ยังเห็นกล่องอยู่เลยแป๊บๆ เรียบร้อย กล่องอยู่ไหนนะ เกือบไม่มีทางขึ้นแล้วเหรอ กล่องอยู่ไหนเมื่อกี้เราเห็นกล่องอยู่นะ อุ้ยเกือบตก ผมมาที่นี่แต่ผมไม่ได้สำรวจครบขนาดนั้นเจอแล้ว อาร่าอาร่าเจอแล้ว มีอะไรบ้าง ว้าว ขอโทษไปทั้งหมดแล้วแหละ หล่นเว้ย ต่อไปต่อไปต่อไป ฮะเดี๋ยวนะจำได้ว่ามันมีอีกกล่องหนึ่งที่เรายืนอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ตรงนี้ กันปุ๊บ บล็อกไม่พออันนี้พอ จุ๊บ จุ๊บ ฮืบ จุ๊บ ชืบ อะฮึบอะฮึบ จำได้ว่าแถวนี้มีกล่องเจอแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่ก็กล่องฝั่งนู้นนี่หว่า กล่องตรงนี้ไม่มีเหรอเหลือกล่องนั้นวะช่างเถอะ อย่าสงสัยให้มากเดี๋ยวมันจะตายก่อน ชึบ ชึบ อุ้ย เอ๊ะ ร่วง เป็นการเดินทางที่ลำบากมาก เพราะไม่มีที่ขุดแล้ว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ Obsidian เก็บไว้ฮะ ในอนาคตเราใช้ โอเค